นิคมแหลมฉบังจับมือร่วมโรงเรียนเทศบาลแหลมฉบังสามจัดโครงการ Eco School สร้างการตระหนักรู้เรื่องการรีไซเคิลขยะและการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับขยะแก่นักเรียนและชุมชนโดยรอบค่ะเพื่อลดปัญหาขยะพลาสติกลดโลกร้อนค่ะ นางลดาวันอ่อนกำปังผู้อำนวยการสำนักงานนิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบังร่วมกับโรงเรียนเทศบาลแหลมฉบังสามจัดโครงการ Eco School ต่อเนื่องเป็นปีที่สามติดต่อกันเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในเรื่องการรีไซเคิลขยะและการสร้างมูลค่าเพิ่มให้ขยะรวมทั้งยังเป็นการสร้างรถ Model School นำร่องในการบริหารจัดการขยะและสร้างความร่วมมือในการสร้างเครือข่ายนิคมโรงเรียนโรงงานและชุมชนโดยรอบนิคมอุตสาหกรรมให้เกิดขึ้นค่ะโดยมีนางอมรรัตน์อวยพรรองผู้อำนวยการสถานศึกษารักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลแหลมฉบังสามกล่าวต้อนรับค่ะพร้อมทั้งตัวแทนผู้ประกอบการในนิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบังตัวแทนชุมชนคณะครูและนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ที่ห้องประชุมชั้นสามโรงเรียนเทศบาลแหลมฉบังสามตำบลทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะผู้อำนวยการสำนักงานนิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบังกล่าวว่ากิจกรรมในวันนี้จัดขึ้นต่อเนื่องมาเป็นเวลาสามปีแล้วเพื่อสร้างความตระหนักในเรื่องการจัดการขยะให้กับนักเรียนสอนการแยกขยะแยกขยะพลาสติกการรีไซเคิลนำไปต่อยอดให้เป็นรายได้ซึ่งทางโรงเรียนมีเด็กนักเรียนกว่าพันคนในโรงเรียนมีขยะจากเศษอาหารสามารถนำไปทำปุ๋ยอินทรีย์ส่วนขยะทั่วไปสามารถนำไปรีไซเคิลได้เช่นกระดาษขวดน้ำถุงพลาสติกเป็นต้นค่ะสามารถนำไปแปรรูปสร้างเป็นรายได้ต่อไปในอนาคตได้โดยกิจกรรมในวันนี้เป็นการให้ความรู้ในการคัดแยกขยะการทำบุญการนำขยะไปรีไซเคิลเป็นสิ่งที่มีค่ามากขึ้นซึ่งสามารถเปลี่ยนเป็นรายได้กลับคืนมาให้กับนักเรียนได้ค่ะ